สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ สอง มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง หลังจากฮู้ผลนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านอาจจะโชคดีนะครับ เอฟ ซี หลายท่านอาจจะบ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ผู้ใดโชคดีก็แสดงความดีใจนำนะครับ ผู้ใดบ่ถืกก็งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี่ มาลุ้นกันใหม่เนาะพี่น้องนะครับผมก็มีหลายสำนักที่หลุดนะครับ หลายสำนักที่เขาแนวทางที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปนะครับผมคลิปนี้ดอลลาร์ก็มีแนวทางต่องวดมาบอกมาเล่ามาเว้าให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังกันเลยนะครับ เป็นตัวเลขแนวทางของพระบวชใหม่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับของหลวงพี่พระบวชใหม่นะครับ ผมเพิ่นให้เก้าห้าสองนะครับผมตัวร่องกับหาสามเนาะพี่น้องขันจับหลักร้อยของเพิ่นใส่ตามสูตรคำนวณก็จะมีเก้าห้าสองกับเก้าห้าสามนะครับ อาจจะมี เอฟ ซี ละท่านที่โชคดีนะครับได้ตัวโตดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมคลิปนี้นะครับหลวงพี่เพิ่นกะพระบวชใหม่เพิ่นก็ได้ปล่อยแล้วต่องวดนะครับบ่ต้องเสียเวลากันพี่น้องเดี๋ยวดอลลาร์จะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไปนำกันเลยนะครับผม ขึ้นหน้าจอมาเลยนี่ครับ อันนี้เป็นลายมือของหลวงพี่พระบวชใหม่นะครับผม ทางทีมงานได้กรุณานำส่งมาให้เดี๋ยวดอลลาร์ลอกให้เบิ่งไปนำกันพี่น้อง นะครับที่บ่ต้องเสียเวลากันโดนเนาะพี่น้องเนาะ เอากระดาษขึ้นมากัน พระบวชใหม่ งวดวันที่สิบหก เดือนหก หกเจ็ดนะพี่น้อง นะครับ เบิ่งเป็นแนวทางเด้อพี่น้องมักบ่มัก นะครับ ให้มา หลักร้อยนะครับผม หลักร้อยก่อน หลักร้อยงวดนี้ให้ตัวเดียวพี่น้อง หลักร้อยสี่นะครับ จับคู่ให้นะครับชุดสองตัว ชุดสองตัว ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ ห้า อ่าห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ด้านล่างเขียนสลับกัน นะครับแล้วก็ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวมี สี่ ศูนย์ ห้านะครับ สี่ ห้า หนึ่งนะครับ นี่ครับให้มาแบบตองหมดเลยบ่ต้องรอโดนพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางของ พระบวชใหม่หรือหลวงพี่บวชใหม่นะพี่น้องนะนะครับ หลักร้อยสี่ นะครับผม ส่วนเลขวิ่งนะครับอันผู้ใดอยากวิ่ง ดอลลาร์เขียนหลักร้อยก่อนวิ่งเขียนข้างล่างพี่น้องนะครับ วิ่ง ศูนย์ นะครับอันนี้เป็นชุดบนด้วยพี่น้อง วิ่งที่ศูนย์นะครับงวดนี้ ขีดเส้นใต้ให้มันเลยก็แล้วกันนะครับผม วิ่งให้ที่ศูนย์นะครับผม มักชอบจังไหนพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันนะพี่น้องนะครับ ส่วนล่าง นะครับ ล่างเม็ดเดียวชุดเดียว นะครับผม เพิ่งกลับจากธุระพี่น้อง ล่าง วิ่งล่างวิ่งล่าง เก้า นะครับผม จับคู่ให้คู่เดียวพี่น้องนะครับคู่เดียวชุดเดียว เก้าแปด นะครับ มีตัวกันบนล่างนะครับกันเบิ้ล ของพระบทใหม่นะพี่น้องกันเบิ้ล อันนี้เป็นตัวกันบนล่างนะพี่น้อง บอลอ เขียนไว้ตัวน้อยๆหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด อันนี้ตัวกันนะครับ หลอกตามที่ลายมือของ หลวงพี่พระบทใหม่เพิ่นได้เขียนให้ในกระดาษนะพี่น้องเนาะขึ้นหน้าจอข้างๆกันนี่เลย นะครับผม แคปหน้าจอเลยพี่น้อง มักชอบจังใดกับพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ตัวเลขทุกหม่องทุกบอลทุกสำนักทางดอลลาร์และทีมงานก็ เอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางกันเท่านั้นบ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะพี่น้องนะครับผมก็ต้อง ขอบคุณทางทีมงานนะครับที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับตัวเลขแนวทางของพระบวชใหม่งวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้พี่น้องนะครับหลักร้อยนะครับพระบวชใหม่ให้ สี่นะครับปกติมันจะให้สองตัวนะครับเดี๋ยวอาจจะมีอัปเดตเพิ่มเติมอีกนะครับกับเลขชุดสิบหกคู่นะครับผมอันนี้ให้มาตองหวดก่อนนะครับ แล้วก็จับคู่ ชุดสองตัวให้ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับผม ที่เพิ่นจับคู่ให้นะพี่น้องเนาะเลขวิ่งกันผู้ใดอยากเอาไปวิ่งนะครับผมวิ่งที่ศูนย์นะครับ ส่วนล่าง วิ่งล่างเก้านะครับจับคู่ให้เม็ดเดียวชุดเดียวพี่น้อง เก้าแปดนะครับ หาจับจองลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวกันกันเบิ้ลนะครับผมบนล่างนี่กันเบิ้ลเลยหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด นะครับผม คันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหลายกว่านี้นะครับสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางทีมงานที่ไปถ่ายทำนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง แม่หมูพาโชคบัตรชาแนลนะครับผมไปฟังว่า หลวงพี่พระบทใหม่คุยยังกันกับทีมงานแน่เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมคันผู้ใดบ่อยาก ฟังรายละเอียดกับเบิ้งตัวเลขจากทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางคือกันนะครับผมฝากไว้ทุกช่องทางพี่น้องนะครับขอบพระคุณทีมงานนะครับที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลนะครับกราบสาธุพระบทใหม่นะครับหลวงพี่บทใหม่ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี ให้กับญาติโยมนะพี่น้องเนาะนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับรอติดตามรับชมคลิปหน้าพี่น้องว่าดอลลาร์สิมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณากันนะครับผมแล้วพบแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ